สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ แบรนด์ของ Much More Tea นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์มัทฉะนะคะ แล้วก็เป็นตัวยามิเนาะ เป็นเกรด Ceremonial ตัวนี้แบรนด์เขาเคลมนะคะ ว่าตัวนี้เป็นถั่วสุดของแบรนด์เขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันเนาะ แล้วก็ดูสีว่าจะเป็นยังไงนะคะ สีเขียวนะคะ เป็นเขียว อืม เขียวไม่มรมรกตมากเนาะ เป็นเขียวใช้คล้ายๆของเกรด เอ่อ มีเดียมของตัวมัสมัทชาสกิเลย เดี๋ยวขออนุญาตดมก่อนเนาะ โอเคค่ะ หอม หอม ถ้า ถ้าดูจากสีเนี่ย แอบตกใจนิดนึงเนาะ เพราะน้องเป็นตัวเกรด Ceremonial เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยดีกว่า วันนี้นะคะก็เป็นเมนูเดิมเนาะ เป็นเมนูสำหรับคนรักสุขภาพละกัน เป็นเมนูเคลียร์มัทฉะนะคะ เราจะใช้ตัวผงมัทฉะ สี่กรัมนะ โอเค นี่สีของน้องนะคะ คล้ายสีของมัทฉะสึกิมาก เหมือนเป็นเกรดแบบมีเดียมอะไรประมาณเนี้ย แต่อย่าดูแต่ตา เราต้องชิมน้องก่อน อย่าเพิ่งว่าน้อง โอเคค่ะ สี่กรัม สี่กรัมเรียบร้อย อนุมานว่าสี่กรัมแล้วกันเนาะ จะตักแล้ว ก่อนปิดซองนะ เราก็ไล่อากาศออกก่อน ชิมชิมปิดได้เลย อึ๊บ จากนั้นเราก็ร่อนชาค่ะ เราใช้ที่ร่อนชาแล้วก็วงแหวนนะคะ สามวงของเทเลอร์มัทฉะนะ แล้วก็ถ้วยชงชาเราใช้ของมัทฉะสกิค่ะ มีสีดำกับสีขาวให้เลือก โอ้ น้องไม่ต้องร่อนอะไรมากมายเลย ละเอียดมาก ดูดิ ทำไม่ถึงกี่วิเอง ไปแล้ว หมดแล้วนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูสี ดูสีผงชาละเอียดนะคะ แต่สีถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนาะที่เราเคยเจอมา สีไม่สดไม่สวยเท่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองชงดูก่อน โอเคค่ะ เติมน้ำนะคะ ที่เราต้มไว้แล้ว ไปที่ สามสิบถึงสี่สิบ อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะ โอเคค่ะ เราเติมไปที่ สามสิบสอง เราย้ายตัวนี้ก่อน หลังจากที่ใส่น้ำไป กลิ่นถั่วนะคะ ลอยฟุ้งขึ้นมาเลย ขออนุญาตดม อืม หอม หอมถั่ว โอเคค่ะ อ่ะ เรามาทำให้น้องแตกตัวก่อนนะคะ ตีด้วยความเร็วสูง จะตีด้วยตัว ดับเบิลยู หรือ เอ็น ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะ มีกลิ่นถั่วลอยขึ้นมา อยู่บ้างนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะคะ เราก็ยังตีได้ไม่สวยนะ ยังไม่เป็นโฟมสวย นี่ มาเขย่าดูนะคะว่าผงชาของเราละเอียดหรือยัง หอมกลิ่นชาอ่อน โอเค เดี๋ยวเราเติมน้ำเปล่าลงไปเลย ตัวนี้เราใช้นะคะ น้ำเปล่าของญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ น้ำแร่ ตัวนี้นะคะ Natural Mineral Mineral Water นะคะ อ๋อ ลืมชั่ง ไม่เป็นไร หยิบมา ชึบ อ่ะ ปรับนะคะ เติมน้ำเปล่าไปที่ ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบ ก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครชอบเข้มเนาะ อ่ะ ร้อย ร้อยสามสิบห้า ก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็เทน้องลงไปเลยนะคะ อ่ะ อึ๊บ แต่หลังจากที่เราตีน้องสีสวยนะคะ สีสวยขึ้นมามากๆเลย สีเขียว อันนี้เป็นมรกตสวยมากๆ แต่รสชาติอันนี้ยังไม่รู้นะคะ ว่าถั่วจริงไหม โอ้โห สวยมากเลย ตอนนี้เราใช้น้ำแข็งนะคะ เป็นลูกบอล เดี๋ยวมีปักพิกัดในตะกร้าให้ อุ้ยเลอะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ คน อื้อหือ สวยมาก มัทฉะเราก็ต้องเป็นหลอดสีเขียว หลอดตัวนี้นะคะ ของเราเป็นหลอดแก้วเนาะ สำหรับรักโลกของโอเชียนนะคะ มาคนค่ะ ชึบ สีสวยมากๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะ อร่อยอ่ะ หอมถั่วตุ่นๆ แล้วก็ หวานตั้งแต่ที่ชิมลงไปเลย หวานปลายลิ้นด้วย ไม่เคยเจอ มัทฉะตัวไหนมาก่อน ที่ taste note ประมาณนี้ สำหรับเรา much more tea ตัวนี้เราว่าผ่านนะ แล้วก็ถั่วไม่ได้ถั่วจ๋าถั่วตะโกน แต่มีความถั่วนวลนวลนวลๆสวยๆ เก๋ๆ ผ่านค่ะ ให้ถ้าสิบ ถ้าสิบเต็มให้ เก้าจุดห้า ละกัน โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพิกัดนะคะ อยู่ในรายละเอียดเนาะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ สวัสดีค่ะ